เดี๋ยวมาทดสอบรถหนึ่งแปดนะครับ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งอันนี้ผมขออุบก่อนนะ ไม่บอกว่าคืออะไรนะครับ เป็นไซส์หนึ่งแปดนะครับ สเกลเดียวกับตัวลาว่านะครับ speed ก็เป็นของ Hobby Wing นะครับ อันนี้ทางต่างประเทศเขาส่งมาให้ทดสอบนะครับ
โอ้โห เชียด
โอ้ยแรงอะแรงอะ พี เอส นะคัสซีนะครับ ก็ยังเป็น พลาสติกนะ ดูลักษณะมันเป็นพลาสติกแต่โช้คดีนะครับ ให้ในชุดก็จะมีตัวกันหงายข้างหลังมาให้ด้วยนะครับ รู้จังหวะแล้ว
โอ้ย เก็บอีกแล้วครับท่าน
นิดเดียว
ขยันจริงๆ
ระหว่างระหว่างสวยงาม กับหงายมันนิดเดียว
อืม แดดก็ร้อนดูสิเนี่ย พากันเดินอยู่กลางแดดเหมือนอายุสิบเจ็ดสิบแปดอะ อ้าว อ้าว จับยังไม่ขึ้นแล้ว
แรง
อื้อหือดูมัน โอ้โหดูโอ้โห